พร้อมกันนะหนึ่งสองสามอ่ะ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 อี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 ไปไปไป ไปพักพัก โอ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 เค high five อี
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับผมแอดนิวบ๊ะบ๊ะ คนจีนชอบใจชอบใจเพลงสอนภาษาไทยเด็กประถมครับ ติดหูจนคนจีนอยากเรียนภาษาไทยกันเลยทีเดียวครับ แต่ก่อนไปรับฟังเนื้อหาครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจาก Doggy พี เอ็ม ถ้าอยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นให้เสียอารมณ์ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ไม่มีโฆษณากวนใจเล่นวิดีโอเป็นพื้นหลังได้สบาย หรือปิดหน้าจอฟังต่อยังได้ มาพร้อมกับ YouTube Music ฟังเพลงไม่สะดุด สลับแอปก็ยังเล่นได้ สมัครง่ายๆแถมคุ้มสองต่อแบบนี้ เริ่มต้นแค่เดือนละหลักสิบเอง ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม ทักแอดมินแล้วบอกว่ามาจากช่องนิวบ๊ะบ๊ะแล้วก็รอรับบริการได้เลยก็วันนี้ครับแอดก็มีเรื่องน่ารักน่ารักที่กลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์โดยเฉพาะประเทศจีน บอกเลยว่าเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงมากครับ เพราะมันคือเพลงสอนภาษาไทยสำหรับเด็กประถมนั่นเองครับฟังไม่ผิดครับ เพลงที่ครูใช้สอนเด็กๆให้ท่องจำกอไก่ขอไข่สระต่างๆ ก็เป็นเพลงที่เด็กไทยเราฟังกันมาครับแต่ดันกลายเป็นเพลงติดหูที่ชาวจีนเอาไปฟังกันต่อ และร้องตามได้จนกลายเป็นไวรัลครับแต่คนอาจสงสัยว่าเพลงเด็กธรรมดาทำไมถึงไปโดนใจโดนใจคนจีนครับคำตอบก็คือความน่ารักสดใสและทำนองที่ติดหูครับ ฟังครั้งเดียวก็จำได้ร้องได้ ยิ่งเนื้อหาง่ายๆ พอคนจีนได้ฟังก็รู้สึกว่ามันน่ารักมาก ฟังแล้วอยากจะหัดพูดตามทันทีครับ ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือมีคนจีนหลายคนครับเริ่มสนใจเรียนภาษาไทยจากเพลงเหล่านี้จริงๆครับ บางคนถึงขั้นเอามาทำคอนเทนต์สอนเพื่อนๆในโต่วอินหรือ TikTok จีนกันเลยทีเดียวครับบางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่คิดว่าภาษาไทยจะน่ารักขนาดนี้ หรืออยากเรียนภาษาไทยเพราะเพลงนี้แหละ ถ้าใครได้ไปอ่านคอมเมนต์ใต้คลิป TikTok จีนนะครับก็จะเห็นว่าคนจีนชอบมากจนมีการแชร์ต่อเพียบเลยครับ มีทั้งวัยรุ่นและผู้ใหญ่ที่บอกว่าพอฟังแล้วก็อารมณ์ดีอยากยิ้มตาม บางคนก็บอกว่าเหมือนกับย้อนไปวัยที่ตัวเอง เคยมีเพลงทำนองง่ายๆเอาไว้จำศัพท์ปรากฏการณ์นี้ครับทำให้เห็นเลยครับว่าดนตรีไม่ว่าจะเป็นเพลงเด็กหรือเพลงผู้ใหญ่ มันก็สามารถเป็นสะพานเชื่อมต่อวัฒนธรรมได้อย่างดีครับเพลงนี้ครับเราคิดว่าเป็นเพลงเล็กๆน้อยๆนะครับฟังกันในห้องเรียนกลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนต่างชาติอยากเรียนภาษาไทยจริงๆครับแต่ว่าเรื่องนี้น่ารักมากนะครับเพราะว่านอกจากจะช่วยโปรโมทภาษาไทยแล้วยังเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของคนไทยด้วยครับคนจีนก็รู้สึกว่าภาษาไทยไม่ยากอย่างที่คิดแถมยังมีเสน่ห์ด้วยสรุปก็คือเพลงสอนภาษาไทยสำหรับเด็กของเรานี่แหละครับที่ทำให้คนจีนชอบใจชอบใจกันทั้งประเทศครับติดหูจนร้องตามได้แต่บางคนก็เริ่มนับหนึ่งเรียนภาษาไทยจากเพลงเหล่านี้กันเลยทีเดียวครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับก็ไปฟังคอมเมนต์ชาวจีนกันได้เลยครับที่คอมเมนต์ท่านแรกครับได้บอกว่าคนไทยนี่สุดยอดจริงๆฟังเพลงแนวนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลยไม่แปลกใจที่ได้ยินทีไรก็ต้อง ยกหูตามแบบอัตโนมัติคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าวิธีนี้ดีมากจำสระได้ยกชุดภายในครั้งเดียวครูจีนต้องเอาไปลองบ้างแล้วล่ะ ท่านต่อมาครับกล่าวว่าอ้าวที่แท้ที่มาของเพลงเต้นไก่ย่างก็มาจากเพลงเด็กนี้เองเหรอท่านต่อมาครับบอกว่าหลักสูตรอนุบาลบ้านเขานี่เหมาะกับมือใหม่เรียนภาษาไทยสุดๆแบบนี้ฉันก็เรียนได้คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าฟังไปสองรอบจำไม่ได้สักตัวฉันควรจะไปเรียนป หนึ่งไทยเลยไหมท่านต่อมาครับกล่าวว่ายังมีที่ว่างสำหรับนักเรียนป หนึ่งอยู่ไหมครับรับนักเรียนแก่ๆอย่างเราด้วยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ท่านต่อมาครับก็ได้บอกว่าดูแล้วคิดเลยว่าถ้าอยากเก่งภาษาไทยต้องเริ่มเรียนตั้งแต่อนุบาลจริงๆท่านต่อมาครับบอกว่าขำสุดคือฟังไปฟังมารู้สึกเหมือนกำลังเรียนพร้อมกับบิวกิ้นพีพีอีกต่างหาก ท่านต่อมาครับบอกว่าครูคะหนูขอสมัครเข้าอนุบาลไทยตอนนี้ได้ไหมคะคอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าช่วยด้วยเพลงนี้เหมือน บี บี คิว Chicken Dance เกินไปฉันคงจะหลอนไปแล้วแน่ๆท่านต่อมาครับกล่าวว่ารู้สึกว่าภาษาอังกฤษง่ายขึ้นมาทันทีหลังจากพยายามจำภาษาไทยจากเพลงนี้คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าอารมณ์เหมือนเรียนพินอินแต่เป็นเวอร์ชันไทยซึ่งเขียนยากกว่าเดิมอีกคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าวิธีการสอนแบบนี้โคตรเหมาะกับฉันเลยสนุกจำง่ายมีจังหวะโยกหัวด้วย ท่านต่อมาครับบอกว่าเทียบกับชั้นป หนึ่งที่จีนโอ้โหน่าเบื่อมากที่ไทยสนุกกว่าเยอะท่านต่อมาครับก็ได้บอกว่าคุณครูครับผมอยากเริ่มเรียนตั้งแต่วันนี้เลยครับท่านต่อมาครับบอกว่าฉันไม่เข้าใจเลยแต่ทำไมอยากไปโรงเรียนอนุบาลที่เมืองไทยจังคอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่า ลืมมันไปเถอะฮ่าฮ่าฮ่าวิธีนี้ไม่เหมาะกับฉันแน่ๆคงต้องหาวิธีใหม่แล้วล่ะ ท่านต่อมาครับก็ได้กล่าวว่าอดไปเรียนอนุบาลที่จีนแล้วงั้นย้ายประเทศไปเรียนที่ไทยเลยได้ไหม ไม่งั้นอดดูซีรีส์ไทยแน่ๆท่านต่อมาครับบอกว่าใครจัดกลุ่มระดมทุนทำซับไทยให้หน่อยได้ไหมภาษาไทยนี่มันยากเกินไป ท่านต่อมาครับบอกว่าใครก็ได้จัดกลุ่มระดมทุนทำซับไทยให้ดูซีรีส์ไทยหน่อยได้ไหมภาษาไทยนี่มันยากเกินไปคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเพลงนี้คือโหมดล้างสมองแบบน่ารักน่ารักเลยจำติดหัวทั้งวันท่านต่อมาครับบอกว่าเทียบกับครูสอนทำของฉันที่มีแต่หน้าบึ้งกับตีมืออันนี้น่ารักกว่าร้อยเท่าเลย ท่านต่อมาครับบอกว่าจู่ๆก็สงสารลูกตัวเองขึ้นมาเลยต้องเรียนสองภาษาแล้วก็ยังไปกดดันเขาอีกเพลงนี้ฟังแล้วได้สติเลย และคอมเมนต์สุดท้ายครับบอกว่ามีอีกไหมมีอีกไหมเพลงแนวนี้สนุกมากรู้สึกว่าช่วยจำได้ดีกว่าการเรียนแบบจริงจังอีกก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์ชาวจีนนะครับเห็นไหมล่ะครับเพลงเด็กไทยธรรมดาธรรมดาก็ดันไปสร้างรอยยิ้มให้เพื่อนบ้านได้ขนาดนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพลังน่ารักน่ารักของภาษาไทยของเราเลยนะครับไปฟังแล้วก็อดชอบใจชอบใจไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะครับถ้ามีเรื่องราวไวรัลเกี่ยวกับประเทศไทยอีกแอดก็จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมินนิวบ๊ะบ๊ะต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ